คุณเก่งเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องบุพเพพังพินาศกับ The Ghost Radio ของเราครั้งนี้คุณเก่งมาพร้อมกับเรื่องที่คุณแม่เล่าให้ฟัง ย้อนเหตุการณ์กลับไปเมื่อประมาณสักสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา คุณเก่งนี่จะมาแต่ละเรื่องถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเรื่องของคุณแม่ นะครับซึ่งตอนเนี้ยคุณแม่ของคุณเก่งเนี่ยน่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยบุพเพพังพินาศครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องของ เหล้าแดงแกงกบ เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายต่อไปกันเลยครับสวัสดีครับคุณเก่ง
อ่าสวัสดีครับพี่แจ็ค
อ่าคุณเก่งสบายดีนะ
สบายดีครับผม
นะฮะคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
คุณแม่อาการดีเลยครับเพิ่งไปหาหมอเมื่อวานเอง
ดีขึ้นนะ เออแต่วันนี้ดูเหมือนว่าเสียงของคุณเก่งจะชัดกว่าครั้งที่แล้ว
อ๋อใช่ครับ
เออดูเหมือนว่าสัญญาณน่าจะดีกว่าแล้วก็เสียงใสกว่าคราวที่แล้วด้วย
ครับผม
นะครับคุณเก่งมาแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นเรื่องที่คุณแม่เล่าให้ฟังเป็นเหตุการณ์ที่คุณแม่เนี่ย
ใช่ครับ
เหมือนกับไปมีส่วนร่วมอยู่ในวงล้อกรรมวงล้อหนึ่ง
ครับผม
แล้วคุณแม่ก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับคุณเก่งเพื่อให้มาเล่าพวกเราฟังเป็นอุทาหรณ์
ครับ ใช่ครับผม
นี่ก็คือหนึ่งในเรื่องของคุณแม่ถูกไหมฮะ
ครับ
เหล้าแดง
ที่จริงอ่าพี่แจ็คว่าจะจะเรียบเรียงนานกว่านี้แต่
อืม ครับ
เพื่อนๆนะครับลบลบเราบอกว่าให้รีบนะอยากจะฟัง
เออแต่พอได้ใช่ไหมล่ะ
ได้อยู่ครับผมได้อยู่ครับ
เออ เออเออเออค่อยๆเล่าคุณเก่ง
ครับผม
นะครับเหล้าแดงแกงกบ เชิญฮะ
อ่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ
ครับ
อ่า อืมแม่ผมเป็นครอบครัวใหญ่ครับ มีสมาชิกทั้งหมดเก้าคน
ครับ
อ่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าเกี่ยวกับมีคอมมิวนิสต์ในภาคใต้ครับพี่แจ็ค
ครับ
ทั้งจังหวัดพัทลุงสงขลาและนครศรีธรรมราช อ่าแล้วตอนนั้นก็ ยายผมอะครับส่งแม่ผมกับน้องชาย
อืม
ให้ไปอยู่ที่อำเภอศรีกรินทร์จังหวัดพัทลุง
ครับ
เพื่อไป น้องชายของแม่ไปเป็นทหารพราน
อืม
ส่วนแม่ก็ไปเป็นผู้ช่วยแม่ครัว ของบ้านป้าหมาตรงข้ามบ้านญาติที่อยู่ใกล้กัน
ครับ
ก็ บ้านป้ามานี้แกจะมีสามีหนึ่งคน ชื่อว่าลุงศักดิ์
อืม
และก็มีลูกของลูกสาวแกหนึ่งคน เป็นลูกเป็นลูกติดของป้ามาครับ
ครับ
ชื่อนาศรีนวล ก็ระหว่างที่แม่ไปช่วยที่ แม่ครัวงานวัดอะกับป้ามา น้ากอบก็เบนนาศรีนวลก็ชอบ
อืม
ก็ชอบเพราะความที่นาศรีนวลเป็นผู้หญิงที่สวยสวยมากเลย
ครับ
แต่ลุงศักดิ์แกไม่ชอบทหารเพราะแกเป็นคอมมิวนิสต์เก่า ที่ คล้ายๆว่า แปรพักตร์ครับจากคอมมิวนิสต์มา พัฒนาประเทศตามนโยบายรัฐบาล
อืม
พอกีดกันกีดกันก็มีปัญหากันระหว่างลุงศักดิ์กับนากอบ ก็มีการท้า ว่าถ้ามึงอยากได้ลูกกูมึงก็ต้องมาเชือดคอกูก่อน
อืม
แกไม่ชอบเลยทหารก็ คอมมิวนิสต์นะครับทหารตอนนั้น อ่าสมัยนั้นมันไม่มีตำรวจนะครับมันเป็นพื้นที่สีแดงพี่แจ็ค
ครับ
อำนาจทุกอย่างในการปกครองเป็นของทหารหมดเลย มันเป็นปีแรกเลยครับที่มีทหารพรานที่เขาเปิดรับสมัคร อ่าลุงศักดิ์เนี่ยครับตัวลุงศักดิ์เองแกมีอาชีพ ต้มสุราขายพี่แจ็ค
ครับ
อ่าที่บ้านแกจะมีถังสุรา เหล้าเถื่อนนะครับเหล้าเถื่อนเป็นเหล้าขาว
อืม
ถังใหญ่เลยที่บ้านแกจะมีแต่แกจะต้มอีกที่หนึ่งในป่า ในป่าเขาบรรทัด พอนักกอบแกรู้ แกก็พาทหารไปแกล้งจับ ไปทำลายไปทำลายที่แกต้ม
ครับ
ลุงศักดิ์แกก็เข้าใจคิดว่าน้าศรีนวลลูกสาวแกเป็นคนบอกที่ซ่อนที่ต้มสุรา
อืม
ก็ตบตี ตบตีปกติแกก็ตบตีลูกเมียแกอยู่แล้วพี่แจ็คเพราะ
ครับ
ลูกก็ไม่ใช่ลูกแกเอง เหล้าก็กินบ่อยทุกวันกับเมียตัวเองก็ตบตีบ้างอย่างเงี้ยแหละพี่แจ็ค และก็สั่งห้ามน้าศรีนวลว่าอย่ามาเจอกับน้ากอบอีก
ครับ
เป็นคำสั่งเด็ดขาดเลยครับว่า พอน้ากอบ แกผ่านหน้าบ้านทุกวันนะครับจะเห็นน้าศรีนวลแกนั่งร้องไห้ทุกวัน
อืม ครับ
ตอนค่ำๆ ก็คนที่เรารักเขามีใจให้อะพี่แจ็คนั่งร้องไห้ทุกวันมันก็เจ็บปวด
อืม
ก็โดนท้าทายทุกวันนะ พอมีอยู่วันหนึ่ง ผ่านไป
ครับ
ลุงศักดิ์แกรับมีดอยู่ แกก็บอกเลย มึงมาดวลกับกูไหม
อืม
กูจะเชือดเงินหมาและถ่มน้ำลายรดหน้ามึง น้ากอบแกก็กำหมัด แบบว่าแกแกรู้กิตติศักดิ์ครับถ้าแกดวลแล้วแกไม่ชนะแน่ สุดท้ายวันหนึ่งป้าหมาก็มาที่บ้าน
อืม
แกบอกว่าให้จัดการซะแกเหมือนกับยุยงอะครับให้น้ากอบ จัดการ
ครับ
ลุงศักดิ์คนนี้ครับให้จบจบไปเขากับลูกจะได้สุขสบายสักที ก็ น้ากอบก็มีเพื่อนทหารอยู่ครับก็คิดอุบาย ก็ไปท้าดวลลุงศักดิ์
อืม
เมื่อก่อนมันการแทงกันอย่างเงี้ยพี่แจ็คสมัยก่อนเขาจะไม่มีการแจ้งความกัน
ครับ
ก็อยู่แบบคนจริงกัน มึงฆ่ากูกูฆ่ามึง ก็นัดแนะกับลุงศักดิ์ เดี๋ยวนะในป่าใกล้หน้าผาเขาบรรทัด ไปเจอกัน ลุงศักดิ์แกก็รับมีดแต่เช้าเลย
อืม
น้ากอบก็นัดแนะกับเพื่อนก็วางอุบายครับพี่แจ็ค
ครับ
ก็กะมาจะลุมทำร้ายมาลุงศักดิ์มา พอลุงศักดิ์มาก็คำแรกที่พูดเลย
อ่า
กูจะเชือดเหมือนหมาจะโดนทำลายรถหน้ามึง
อ่า
พอเข้ามาใกล้ก็นักกอบแกก็ส่งสัญญาณ ให้เพื่อนออกมาลุมตี แต่ก็เอาแกไม่ลงพี่แจ็ค
ครับ
สุดท้ายแกลื่นไถลหน้าผาตก ไปเสียชีวิต
อืม
ก็นำศพไม้ยะป้ามาครับพี่แจ็คพากลับมา ดีใจและกลางฝังคอ
ครับ
พอป้ามาเห็นแกตกใจ ใจหนึ่งก็อยากให้ตายนะพี่แจ็คแต่ว่ามันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ
อืม ครับ
แต่ลึกๆแล้วก็คือคู่ชีวิตนะพี่แจ็คก็ไม่ได้อยาก จะให้ถึงขนาดนี้ ก็ช่วยกันพาศพขึ้นเป็นบ้าน ตัวบ้านนี้ข้างหน้ามันจะเป็นบ้านที่มีใต้ถุนพี่แจ็ค
ครับ
ข้างหน้าจะมีระเบียงยาวออกมาให้นั่งเล่นได้ ก็พาไปศพไปไว้ในข้างในบ้าน
อืม
เอาผ้าขาวปิดหน้า พรุ่งนี้เช้าค่อยพาไปวัด พวกนักกอบก็นัดแนะกันว่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำอาบท่ากันนะเดี๋ยวมา กินข้าวกินปลามีเหล้าฟรีที่นี่
อืม
พอกลับมาแม่ผมก็มาด้วยก็ มันจะคนตายอ่ะพี่แจ็คจะเฮฮาเท่าไหร่ก็มัน มันก็ไม่สุดอ่ะพี่แจ็ค
อืมอืม
ป้ามาก็อยู่หลังบ้านไม่ออกมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่
ครับ
พวกนักกอบก็ตะโกนเรียกป้ามาป้ามา แกก็ไม่ตอบ แกแกไม่เข้าใกล้เลยครับพี่แจ็ค
อืม
ก็นั่งดื่มนั่งกินไง แต่มันยังขาดกับแก้มอยู่พี่แจ็คมีเหล้าแล้ว
ครับ
ก็เหลือไปเห็นกบกบตัวขนาดสองกิโล อยู่ในไซ ก็มีคนหนึ่งในกลุ่มเพื่อนทหาร บอกว่าไหนๆพี่รวยนะครับพี่ของนักกอบแม่ตัวแม่ผมเนี่ย เป็นผู้ช่วยแม่ครัวโชว์ฝีมือสักหน่อย
ครับ
แกงกบให้กินหน่อย แม่บอกว่าแม่ไม่กล้า แม่ไม่กล้า
อืม
ก็ไม่ทันขาดคำครับเขาไปชำแหละสับเป็นชิ้นๆก็ไฟบังคับเลยพี่แจ็คต้องแกงละ
อืม
จัดการแกงกบให้เรียบร้อย ให้เหล่าทหารได้กินกัน
ครับ
พอไปเอาเหล้ามากินพี่แจ็คเหล้าที่ว่าลุงศักดิ์ไว้ขาย
อืม
เหล้ามันเป็นสีแดงหมดเลย
อืม
ก็ดีใจกัน ก็บอกเฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้นี่เนี่ย มันไม่ใช่ว่าขายเหล้าเถื่อนขาวๆมันขายเหล้าแดงนี่หว่า
อืมอืมเหล้าแดงคือหมายถึงว่าน่าจะดองยามา
เหมือนกับเหล้าที่ขายทั่วไปเนี่ยครับพี่แจ็คแต่ว่าถ้าเหล้าตามพื้นบ้านมันจะเป็นเหล้าขาว
เออเอออ๋อ อ๋อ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 
อืมก็ดีใจกัน
ครับครับ
แม่ทำแกงอะไรเสร็จก็นั่งเสร็จ ก็คือการทำอาหารให้พระนี้ก็มีกฎอยู่ข้อหนึ่งคือห้ามชิม
อา
ห้ามชิมเด็ดขาดเลยแม่แม่ผมก็ไม่ได้ชิม
ครับ
เพราะความที่ฝึกมาอย่างนั้นแหละพี่แจ๊ค ก็เอาตั้งแกงกบให้เราทหารกินกัน
อืม
แล้วทีนี้ก็พูดแล้วมีทั้งเหล้าแดงมีทั้งแกงกบมีทั้งสุไปสัก
ครับ
โอ้ยิ่งคืนยิ่งดึก นักกบแกเมาแกก็นึกถึงคำที่ลุงศักดิ์แกพูด
อืม
คำที่ว่ากูจะเชือดเหมือนหมาและถ่มน้ำลายรดหน้ามึง
ครับ
ก็ เมาหนักนะพี่แจ็คก็เดินเข้าไปในบ้าน
อืม
หมายจะไปทำถ่มน้ำลายใส่หน้าศพนี่แหละเหมือนที่ลุงศักดิ์เคยพูดเนี่ย
อืม อุ๊ยครับ
จะทำอย่างนี้แหละที่เขาเคยดูถูกเราเนี่ยแหละ
ครับ
พอเปิดหน้าศพ มันไม่ใช่ศพลุงศักดิ์พี่แจ็ค
อ้าว ๆ
มันเป็นศพป้าหมา
ครับ
โดนเชือดคออยู่
เฮ้ย
ทีนี้ในใจของนักกอบก็คิดมาแล้วที่หลังบ้านที่เราเห็นเดินเนี่ยป้าหมา
อา
คือใคร
เออ
ในในใจมันสับสนเป็นผีเหรอแกก็แกก็ทั้งเมามึนหมดอ่ะ
ครับ
ก็ตกใจ
อา
ก็รีบ เดินโซซัดโซเซมาจะมาบอกเพื่อนที่ระเบียง
ครับ
ว่าไอ้ศักดิ์มันยังไม่ตายเป็นศพป้ามา
เออ เออ
ก็เห็นเพื่อนนอนตาเหลือกกันอยู่มาแล้ว
ครับ
น้ำลายฟูมปาก ทั้งสี่คนนะครับเพื่อนทหารนอนน้ำลายฟูมปากตาเหลือกหมดเลย
เฮ้ย อืม
ก็ตัวเองก็ทรุดลงไปปวดท้อง สักพักได้เสียงขึ้นบันไดขึ้นมาเดินมา
อืมๆ
เป็นลุงศักดิ์
เฮ้ย
ลุงศักดิ์เดินขึ้นบันไดมา แกก็พูดคำเดิมกูจะเชือดเหมือนหมาเลยถ่มน้ำลายรดหน้ามึง
ครับ
อ่าก็นักกอบแกพูดว่าทำไมมึงยังมีชีวิตอยู่ทำไมมึงยังไม่ตาย
อืม
ก็ไอ้มีอยู่คนหนึ่งอะเป็นทหารที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าว่า
ครับ
ตอนที่ลุงศักดิ์เคยเป็นคอมมิวนิสต์แกเคยโดนโยนจากฮอแล้ว
อา
แกว่ากูโดนโยนจากฮอกูยังไม่ตายเลยตกหน้าผาแค่นี้กูจะตายเลย
ครับ เออ
แกว่ากูเฝ้ามองมึงอยู่ใต้ถุนตั้งนานแล้ว
ครับ
กูกะให้พวกมึงเมา แล้วจะเชือดคอทีละคน
อา
แต่พวกมึงน่ะโง่ ที่มึงกินน่ะมันไม่ใช่กบ
อา
มันเป็นเขาเรียกกงอ่ะพี่แจ๊ค
ครับ
กงคือคือหมาน้ำ
อุ๊ย
มันเป็นสัตว์มีพิษครับผม
เหรอ?
ใช่ครับผมมันมันเหมือนกบเลยพี่แจ๊ค เพราะความที่ว่าเป็นทหารมือใหม่นะครับไม่รู้
อา ครับ
ก็ สั่นแกสั่นเท่านะกอบตอนลุงศักดิ์มาแก ก็ตามที่ลุงศักดิ์พูดแกไปก็ปาดคอนะก็สิ้นใจตรงนั้น
อืม โกย อืม
ไอ้ทหารที่ว่ากินแค่น้ำแกงอะครับที่ว่ายังยังมี พลังชีวิตอยู่อะครับ
ครับ
ก็กระเสือกกระสนหนีลงจากบ้าน
ฮ่า
ไปเจอคนหาปลามาพอดี
ครับ
บอกว่าช่วยด้วยคนจะฆ่ากัน ก็ ลุงศักดิ์เห็นท่าอย่างนั้นแล้ว ตะโกนเสียงดังเดี๋ยวทหารมาแน่
อืม
ก็ไปเอาน้าสีนวลมากับปืนอาวุธปืนวิ่งหนีเข้าป่า
ครับ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับเจ็กรถ จี เอ็ม ซี มาสองคันเลย
อ้อ
ทหารเกือบสามสิบนายมา เพราะหนึ่งในทหารที่ตายเป็นลูกของผู้พัน หน่วยนี้ด้วย
ครับครับ
ทีนี้ทหารก็ลงมาครับอ่าตามทั้งนายพรานนะครับมันมันต้องไล่ล่าแล้วครับพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ก็ แม่ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อืม
อ่าก็เขาต้องรีบไล่ล่าครับก็ลุงศักดิ์
ครับ
แกหนีเข้าป่าที่เทือกเขาบรรทัดพาผู้หญิงไปหนึ่งคน มันไปได้ไม่ไกลหรอกพี่แจ๊ค
อืม
ก็ออกไล่ล่ากันคืนนั้นทั้งคืนก็ตามไม่ทัน
ครับ
จนรุ่งเช้ารุ่งรุ่งเช้าครับ พอรุ่งเช้าก็ให้ฮอบินวน
อืม
ไปเจอฐานคอมมิวนิสต์เก่า ก็เห็น เห็นลุงศักดิ์ครับแอบอยู่ข้างในมันโดนถล่มไปแล้วฐานคอมมิวนิสต์นี้
ครับ ครับ
ก็ปิดล้อมทหารเกือบสามสิบนาย ปิดล้อมฐานทัพก็ไม่พูดล่ำทำเพลงครับ
อา
ก็ฆ่าลูกเขาอ่ะผู้พันคนนี้บอกมึงฆ่าลูกเขายิงทันทีเลยกราดยิง
อืม ครับ
แต่ก็ไม่โดนลุงศักดิ์แกก็ต่อสู้ ก็มีเสียงตะโกนมาจากแม่แล้ว คนชาวบ้านนะครับบอกอย่ายิงอย่ายิง
อืม
สีนวลมันยังอยู่ข้างใน
เออมีตัวประกันอยู่มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่เออเออ
ใช่ครับผม ก็ยิงกันนานมากพี่แจ็คจน ลุงศักดิ์แกหมดกระสุนแล้วก็แกยอมจำนนเอง
ครับ
ก็ซ้อมครับ สิ่งแรกที่ทหารต้องทำก็คือรีบรีบพาลุงศักดิ์ออกมาก่อน
อืม
มาจากพื้นที่เนี่ยเพราะว่าข้างในป่าเขาบรรทัดมันยังมีฐานคอมมิวนิสต์อีกหลายฐาน
ครับ
ที่ยังไม่ยอมจำนนเลยพี่แจ็คถ้ายิ่งช้าเดี๋ยวมันจะเกิดการปะทะกัน
อืม
ก็รีบพาลุงศักดิ์ก็ลากมาเลยพี่แจ็คแกก็หัวเราะลั่นป่า
ครับ อืม
ระหว่างทางนั้นก็ถามว่าเอาผู้หญิงไปไว้ที่ไหน แกก็ไม่ตอบ
อืม
สุดท้ายพอมาถึงก็ ผู้พันคนนี้ครับแกก็พูดว่า มาตรายี่สิบ มาตรายี่สิบแล้วพานไปที่ต้นไทร
อืม
ต้นไทรนี้มันเป็นชื่อที่ว่าไว้ทรมานฐานคอมมิวนิสต์พี่แจ็ค
ครับครับ
ส่วนมาตรายี่สิบนี่หมายถึง น้ำมันในก้นถังแดงยี่สิบลิตร
อืม
ก็จับลุงศักดิ์เนี่ยใส่ถังน้ำมัน เทใส่น้ำมันไว้เป็นถังแดงอ่ะพี่แจ็คเคยได้ยินเรื่องถังแดงไหม
อืม ครับครับ
ใส่น้ำมันไว้ยี่สิบลิตรแล้วปืนจ่อหัว
อ่า
มึงมึงจะเลือกอะไรมึงจะโดนเผาทั้งเป็นหรือว่าจะยิงตายตรงนี้
อ่า
ก็ลุงศักดิ์แกนึกถึงสหายของแกพี่แจ็คที่แกเคยเห็นมา
ครับ
ก็เปิดรถ จี เอ็ม ซี ทั้งสามคันให้ให้กลบเสียงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลุงศักดิ์โดนเผาทั้งเป็นนะครับ
อืม
เสียงร้องมันจะได้กลบ
ครับ
ก็แกสั่นเท้าอ่ะพี่แจ็ค แก แกเห็นสหายเราสหายของเพื่อนแกที่โดนเผาทั้งเป็นมา
อืม
มันน่ากลัวมาก สุดท้ายแกเลือกที่จะบอก
อืม
ก็โดนเป่าหัวตรงนั้นแหละพี่แจ็ค
ครับ
ปัง ดังสนั่น พอแกบอกว่าเอาน้าสีนวลไปที่ไหน ทหารทั้งกองทั้งสองคันนะรถ จี เอ็ม ซี ก็บุกมาที่บ้านลุงศักดิ์
อืม
ตรงไปที่ถังเหล้าเลยพี่แจ็ค
ครับ
นั่นแหละครับศพน้าสีนวลอยู่ในถังเหล้านั่นแหละครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่วันที่ว่าแก แกปาดคอน้าสีนวลตั้งแต่วันแรกแล้วที่สงสัยว่า
เฮ้ย
เป็นคนบอกให้
เออ
น้ากอบไปทำลายฐาน
อย่าบอกว่า ไอ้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 เหล้าที่กินเข้าไปคือเดิมมันคือเหล้าขาว
ใช่มันเป็นเพราะเลือดของน้าสีนวลครับผม
มันผสมกับอ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
เออ โอ้โหเฮ้ยอันนี้โหดว่ะ เออเออ็
ใช่ก แกฆ่าตั้งแต่วันที่แกตบตีแล้ว
ครับ
ก็มันมันมี
อืม
สิ่งที่จิตติดติดใจแม่ผมที่มันดาร์ก
ครับ
ก็คือน้าสีนวลแกเป็นเมียคนของลุงศักดิ์
อืม
แล้วแม่ผมก็รู้ตรงนี้แล้วแต่ไม่บอกน้องตัวเอง
อ้าย
ถ้าแกบอกน้องแกน้องแกก็คงไม่ตาย
ครับ
แล้วถ้าวันนั้นแกชิมแกงกบสักนิดนึงแกอาจจะตายคนเดียว
คือแกทำด้วยตอนนั้นด้วยแกอาจจะรู้สึกผิดด้วยอ่ะไอ้ไอ้เมื่อกี้ก็ก็ส่วนหนึ่งละ
ส่วนหนึ่ง
วันนั้นเนี่ยคุณแม่เป็นคนปรุงอาหาร เป็นคนทำแกงกบที่คิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือกบ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมพี่
ให้กับคนคนกินแล้วก็มีคนเสียชีวิตจากพิษของกงถูกไหมฮะ
ใช่คงคงพี่แจ็ค
เออนะครับคุณแม่ก็จะเลยรู้สึกผิด แต่ถ้าวันนั้นเนี่ย คุณแม่ไม่ได้นึกถึงกฎตรงนี้ว่าเฮ้ยทำอาหารพวกนี้ห้ามชิมเด็ดขาดทำไมถึงห้ามชิมนะฮะ
มันเป็นอาหารถวายพระอะพี่แจ็ค
อืมอ๋อใช่
เพราะความเคยชินถวายพระห้ามชิมเลยขาด
เออ เออเออ
อ่าแล้วที่ติดใจอีกหนึ่งก็คือ แกรู้มาก่อนแล้วว่า ทั้งป้ามาและน้าสีนวลเป็นเมียของลุงศักดิ์ทั้งสองคน
อื
แต่แกไม่บอกน้องชายแก
ม ครับ โอ้โห
อืมแกเลือกที่จะไม่บอกความจริงอ่ะพี่แจ็ค
อื
ถ้าแกบอกไปเออน้องแกอาจจะตัดใจซะไม่ยุ่ง
ม อืมอืม เรื่องนี้คงจะไม่เกิดขึ้น
นั่นแหละครับที่เขาหึงเขาหวงเพราะอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือถ้าคุณแม่บอกเรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้นเลยพี่แจ็ค
โอ้ยแต่ละเรื่อ็ง
ก ที่ป้ามาแกพูดว่าที่เราต้องทนทุกข์ทรมานก็เพราะเหตุผลเนี่ยครับเล่าใครฟังไม่ได้
อืม ครับ
ที่อยากจะฆ่า น้าศรีนวลแกไม่ได้ สมยอมนะพี่แจ็คแกโดนข่มขืน
อืม อืมอืม โอ้โหแต่ละเรื่องของคุณแม่นะ
ใช่ครับผมนี้มัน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 หมู่
คุณ
หมู่บ้านนี้คือคือเป็นหมู่บ้านที่
ครับ
ดังสนั่นเลยอย่างหมู่บ้านถังแดงเนี่ยพูดเลย
อืมอืมอืม
หมู่บ้านนี้หมู่บ้านถังแดง
ครับ เอ่ออันนี้เรื่องที่เท่าไหร่ของคุณแม่แล้วเนี่ย
เรื่องที่สามเรื่องสุดสุดท้าย
โอ้โห
ยังมีอีกเรื่องนึงยังมีอีกเรื่องนึง เรื่องสุดท้ายแบบ ดำสนิทเลยพี่แจ็คผมพูด้พูดได้เลยเดี๋ยวผมเรียบเรียงก่อน
โอ เออค่อยๆค่อยๆอันไหนที่ที่เล่าได้ก็เล่าถ้าอันไหนที่มันดำมากๆ
ได้
dark มากๆก็
ใช่ครับ
ก็เล่าอ้อมๆเอานะคุณคุณเก่งนะ
ได้ครับได้ครับ
เออนะครับอย่างที่บอกคุณผู้ฟังว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะยังไม่เคยฟังเรื่องของคุณเก่งนะครับคือ เรื่องทั้งหมดที่คุณเก่งเอามาเล่านะครับเป็น สี่เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแม่ของคุณเก่ง นะครับจนคุณแม่ของคุณเก่งเนี่ยตอนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียง อาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ มันมีเรื่องของโทษนะฮะขออนุญาตใช้คำนี้เรื่องของกรรม
ครับ ใช่ครับ
ของกรรมที่คุณแม่ของคุณเก่งเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วม กับเหตุการณ์เนี้ยทั้งตั้งใจ และไม่ตั้งใจ รู้เท่าไม่ถึงการ คิดว่าคงมันมันคงไม่มีอะไรหรอกหน้า แต่ผลสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องราวขึ้นมาแล้วก็แต่ละเรื่องเนี่ยต้องบอกว่า
ใช่ครับผม
มัน
โหดมากไม่ใช่
มันค่อยๆ dark ขึ้น dark ขึ้น dark ขึ้น
อืม
เออตอนที่คุณแม่เล่าให้คุณเก่งฟังแต่ละเรื่องแต่ละครั้งนะครับคุณแม่ท่านเล่าออกมาหมดแล้วคุณแม่ท่านมีอาการกระอักกระอ่วนใจบ้างไหม
อืมถ้า อย่างอย่างเรื่องที่สองอะพี่พี่แจ็คผมืฟังแล้วผมน้ำตาไหลเลย
อ ม อืม
เพราะว่าแกเล่าด้วยน้ำเสียงและที่แกเจอจริงอะผมสงสารน้ายาไปจับใจเลย
อื
ส่วนส่วนเรื่องนี้ผมผมอึ้งนะ
ม ครับ
ผมอึ้งตอนที่ว่ารู้ว่าเอาศพไปไว้ในถังเหล้า
โอ้อันนี้อึ้งจริง
อืมเพราะเพราะห้นึ่งพี่แจ็คต้องเป็นคนที่ใจดำมากอะปาดคอคน
โอ ใช่ อำมหิตมากนะ
ใช่แกแกแกเป็นคอมมิวนิสต์ที่
อื ม
เชือดคอคนเป็นว่าเล่นนะครับ
ครับครับ
อืมแกแกฆ่าคนมานับไม่ถ้วนแล้ว
เออ อืมเอาค่อยๆ ลำดับมานะคุณเก่งนะ
ได้ครับผมได้ครับ
แล้วก็เรื่องหน้าเนี่ยหมายถึงว่าเรื่องหน้าเนี่ยคุณแม่เล่าไปแล้วถูกไหม
ใช่ครับเล่าแล้วแต่ผมยังไม่เรียบเรียง
อืม โอเคก็อย่างน้อยก็ผมยังคงพูดเหมือนเดิมนะครับว่าขอบคุณคุณแม่คุณเก่ง นะครับที่เอาแต่ละเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแม่เนี่ยมามาถ่ายทอด
ครับผม
ให้ให้พวกเราได้ฟังได้รู้จักเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ได้รู้จักเรื่องของเวรกรรม ได้รู้จักว่าเฮ้ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำอะไรไว้อะก็ต้องยอมรับในผลกรรมที่มันจะเกิดขึ้น นะ
ครับผม
คุณเก่งก็เหมือนเดิมนะฮะดูแลคุณแม่เยอะๆนะ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากพี่แจ๊ค
โอเค ขอบพระคุณมากๆฝากขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ